ณิรินบอกยังคุยกับบีน่าเรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
คือเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมความสัมพันธ์เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะ เรื่องผู้ใหญ่หนูว่ามันไม่เกี่ยวกับเด็กก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขานะคะ
หนูมองแค่ว่าบีน่าเป็นเพื่อนที่ดีกับหนูส่วนผู้ใหญ่ทำอะไรกันเราจะไม่เอามากระทบความสัมพันธ์เด็ดขาดชาวเน็ตคอมเมนต์น้องความคิดดีแยกแยะเป็นยิ่งกว่าผู้ใหญ่บางคนอีก
เรายังรักบีน่าเหมือนเดิมเป็นเพื่อนกับบีน่าเหมือนเดิมเรา support เพื่อนทุกอย่าง
แม่หนิงสอนลูกได้ดีมากทำเอาหนิงภูมิใจบอกส่วนหนึ่งเป็นเพราะณิริณเป็นหนูน้อยที่เจออะไรหนักๆมาตั้งแต่ต้นน้องจึงมีความคิดที่ลึกซึ้งกว่าคนวัยเดียวกัน
หนิงว่าณิริณเป็นเด็กที่เจออะไรหนักๆมาตั้งแต่เด็กเลยอะ2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหนิงว่าเขาสตรองขึ้นเรื่อยๆ
แถมยิ่งโตก็ยิ่งสวยมากความสามารถได้แม่หนิงมาเต็มพิกัดและยิ่งอยากอวยยศสาวน้อยคนนี้เข้าไปอีกก็ตรงที่น้องขยันมากมาช่วยหนิงไลฟ์ขายของพูดเก่ง entertain เก่งสุดๆแต่ก็ยังไม่วายโดนชาวเน็ตตั้งคำถามทำไมพาลูกมาด้วยดึกขนาดนี้จนหนิงต้องออกมาพูดว่าชีวิตเราเหลือแค่สองคนแม่ลูกจริงๆหนิงออกมาทำงานไม่มีใครอยู่บ้านกับณิริณหนิงจึงต้องเอาลูกมาด้วย
ชีวิตเราสองคนแม่ลูกอะมันอยู่กันสองคนจริงๆเอาออกมามันอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ไง
ก็บ่งบอกความเป็นสองแม่ลูกที่รักและประคับประคองกันได้เป็นอย่างดีแม่หนิงเก่งและสตรองที่สุดเห็นได้จากตั้งแต่เธอโสดหนิงก็ดูสวยฉ่ำและสดใสขึ้นมากเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่งานลุมไม่หยุดออกงานไม่พักจนทุกคนอดถามเรื่องความรักไม่ได้ว่ามีคนมาจีบบ้างไหมหนิงก็บอกตรงๆมีคนมาจีบเยอะนะทั้งผู้ใหญ่กว่าทั้งคนอายุน้อยกว่าแต่ยังไม่เปิดใจอยากให้ลูกสาวเลือกให้มากกว่า
คนจีบเยอะค่ะ แต่แค่ยังไม่เปิดใจค่ะเดี๋ยวไว้รอลูกเลือกค่ะ
พร้อมบอกอีกอย่างหนิงไม่โฟกัสเรื่องนี้เลยสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอคือณิริณอยากให้ลูกมีความสุขในทุกๆวันล่าสุดหนิงก็เพิ่งไปเจออดีตสามีอย่างจินที่มาพร้อมสาวรู้ใจคนใหม่เธอก็ยิ้มทักทายทั้งสองสปิริตสุดยอดมากทำเอาคนเห็นถึงกับเม้นเป็นชั้นนี้ทำไม่ได้เหมือนหนิงนะจ๊ะใจแม่ได้มาก
ยังคุยกับเขาเป็นปกติอยู่แล้วอย่างคืนก่อนเมื่อคืนมั้งก็เพิ่งโทรมาหาหนิงอยู่เพราะว่าแบบเศร้าเสียใจอะไรกับบางเรื่องอยู่
จนคลิปนี้กลายเป็นกระแสดังกันเลยถามหนิงว่าคิดยังไงเมื่อเห็นคนใหม่ของเขาเธอก็ตอบว่าไม่แน่ใจเพราะที่ผ่านมามีหลายคนเกินก็สะดุ้งกันเป็นแถวพร้อมย้ำด้วยว่ากับจินตอนนี้คุยกันปกติมากไม่ได้มีปัญหากันยินดีด้วยกับความรักครั้งใหม่ของเขาขอให้คนที่เข้ามาเป็นพลังบวกให้กับลูกก็พอ
มองภาพรวมมากกว่าจะกับใครก็ได้หนิงไม่ติดแต่แค่ขอให้คนคนนั้นเนี่ยเป็น energy บวกให้กับลูกหนิง
จนบอกได้ว่าหนิงคือผู้หญิงคนหนึ่งที่น่านับถือมาก เธอเป็นผู้หญิงที่เก่งทั้งเรื่องการงานและเรื่องความเป็นแม่ เคยประคับประคองครอบครัวจนตัวเองเกือบไม่ไหว แต่ก็ผ่านมันมาได้เพราะคำว่าอนาคตของลูก มาตอนนี้เธอก็กลายเป็นคนที่สดใสและรักตัวเองมาก ก็ยินดีด้วยจากใจจริง จากนี้ขอให้หนิงและน้องณิรินเจอคนที่เข้ามา support ทั้งสองได้เป็นอย่างดีนะคะ